เอาครับ บาทแรกครับพี่น้อง เอาชาแรกครับโอ้ รอดู สุดยอดครับรอดูครับรอดู ถึงหลายตัวป่ะค่อยๆถ้าหลายตัวใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆปีนนั่นที่ทางเอา บึกหรือบึกไว้ บึกไว้ตัวนี้ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วโอ้โหโอ้โห อภิชาติครับอภิชาติปลดที่อันนี้ปลดที่ตัวเลยเอ่ย มา โอ้ยว่าจะมาซื้อวันนี้คงไม่ได้ซื้อหรอก <laughs> โอ้ยเกทับกันหลาย โอ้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 ดิ้นโอ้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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาขึ้นค้างเรือวะ จับคีบสองอันแล้วเปลี่ยนเลย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอเค เอารอบนี้เอาอีกแล้วอภิชาติเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้โหตัวเดียวไหมหรือสอง ตัวเดียวค่อยๆดึง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวัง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 ค่อยเนี่ยระวัง <laughs> จริงไงหลังน้ำเจ้าเนี่ยเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เอา
โอ้ยมาหาปลาก็ได้นี่เนาะ
คือวางสันเนาะ มา ปิดกันได้ว่าเอาสันเอาขึ้นค้างทำมันตัวส่งไง
คุณนายไง
จับยังพลิกขึ้นเลย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมดูอภิชาติดูไหมได้ไหมจับยังพลิกกันเลย ลากขึ้นมาเลยโอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากตัวนี้โอ้ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ ผลงาน นี่ครับบรรยากาศ ครับ บัตรหารบัตรละหมื่นนะพี่น้อง
เหมือนนิ่งได้ไง
โอ้โห สุดยอด ดิ้นแรงมากดิ้นแรงมาก สามตัวพี่น้อง โอ้ เต็มเรือแล้วครับตอนนี้เต็มเรือแล้ว งานอภิชาติครับ โอ้กี่ตัวกี่ตัวอภิชาติว่าหลายตัวพี่น้อง ค่อยๆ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 โอ้อ้าว ไปหาใครขออนุญาตนะครับไปหาใครเรือขออนุญาต โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตัวเดียวหรือสองตัวกลางกับสองข้างวะ
ไม่ รู้เดี๋ยวก็รู้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอ้ย
สองตัวสองตัว
สองตัวใช่ไหม ฮะ โอ้ เฮ้ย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 ไปลากเรือไปเลยเฮ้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 ยไป เฮ้ย ยังกับเชียร์มวย โอ้ปลดที่ละตัวเด้อพี่ชาติปลดที่ละตัวเด้อ ไล่ขึ้นบนเลย เอาโหย องไง <laughs> เดี๋ยวอง วันเฮียเดี๋ยวอง <laughs> กี่ตัว ฮะ
เหลือตัวเดียว
โอ้ยเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียววะ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วครับ สอซาดน้ำพองโอ้ โอ้ตัวนี้มี60กว่า น่าจะไปถึง70ตัวนี้ เด็ก
โอ้ที่สองมันสบาย
ไปไฟเขาฟังดีกว่าไฟเขาฟังดีกว่า หวาน3 ทีเต็มลำเรือครับ นี่ครับตัวหนึ่งนอนยงนอครับ
จะได้เปลี่ยนเรือ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนเสียเวลานะ
นี่ครับ